One News ตรงไปตรงมา
เอามาดูเรื่องราวข่าวดีคนดีที่สังคมก็ยกย่องกันนะครับโดยนัทโต๊ดท่านนายกพูดถึงวันก่อนเป็นกู้ภัยชลบุรีนะครับซึ่งนายกก็ยกตัวอย่างเหมือนแบบ ก็ดูแล้วไม่ไม่ไม่ได้ครบถ้วนแต่ก็สามารถที่จะทำหน้าที่ช่วยเหลือเผื่อแผ่ให้กับสังคมได้เอาไปฟังเรื่องเล่ากันก่อนก่อนที่จะมาติดตามรายละเอียดกันครับ
คือนายบุญนาหอมนะเป็นอาสาสมัครกู้ภัยไตรคุณธรรมจังหวัดชลบุรี ที่ มีความพิการแต่ตัวเองนะครับแต่ใจเขาไม่พิการเลยนะเขาช่วยเหลือลากรถกลับบ้านไปที่หมายปลอดภัย นะทุกคนอาจจะมองเป็นเล็กน้อยเรื่องของคนจนทำกันก็ดีอยู่แล้วนี่ในทำนองคนเราชอบคิดแบบนี้ไงเรื่องเล็กๆน้อยๆนั่นแหละคือน้ำใจนั่นคือแสดงออกถึงความเป็น คนไทย
นี่ท่านนายกพูดเมื่อวันวันศุกร์ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า
ศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยพูดยาวหน่อยนะครับเขาพูดถึงน้าโต๊ดนายบุญนาหอมอายุ
ค่ะ
สี่สิบสี่ ปี โอ้โหนี่ตอนแรกเนี่ยในโลกออนไลน์ก็มีการชมกันก็นึกภาพไม่ออกว่าน้าโต๊ดจะไปช่วยเหลือชาวบ้านเขายังไงปรากฏว่านี่ ใส่สลิง ช่วยลากช่วยดึงได้เลยนะครับก็เป็นหน่วยกู้ภัยไตรคุณธรรมที่ท่านนายกได้มีการพูดถึงนะครับน้าโต๊ดเนี่ยพิการไร้แขนขาแต่ก็ออกมาช่วยเหลือสังคมช่วยลากรถเสียที่ชลบุรีช่วยเหลือคนเมาที่ประสบเหตุล่าสุดก็คือช่วยเหลือคุณอนุสราสิงห์ตะก้องสาวท้องแปดเดือนที่รถเสียอยู่ที่อ่างศิลา
อืม
กลางดึกก่อนที่จะไปส่งที่บ้านพักในตำบลเสม็ดที่ชลบุรี
อืม
ทำให้สาวเนี่ยเขา เรียกได้ว่าสาวท้องแปดเดือนเนี่ยประทับใจแล้วก็ไหว้ขอบคุณภาพนี้เป็นภาพในโซเชียลที่คนก็เรียกได้ว่าชื่นชมนะครับ
ค่ะ
นายบุญกล่าวว่าก็ที่นายกเอ่ยว่าเป็นคนดีก็ดีใจอยากจะขออะไรเนี่ยนักข่าวถามเนี่ยก็บอกว่าเขาคงไม่ได้ขออะไรมากแต่ว่าช่วยดูคุณแม่หน่อยได้ไหมคุณแม่อยู่ที่เมืองจันทร์อายุเจ็ดสิบกว่าปีแล้วอยู่ในความดูแลของพี่สาวพี่ชายแต่ว่าฝาบ้านยังเป็นไม้ไผ่ฝากหน่วยงานใดเนี่ยถ้าอยากจะช่วยเนี่ยขอให้ช่วยดูหน่อยนะครับ รวมถึงฝากบอกนายกว่าสู้สู้สู้ มีทั้งคนรักคนไม่รักอย่าฟังเสียงคนส่วนน้อยอยากให้ฟังเสียงคนส่วนใหญ่
ค่ะ
นะโต๊ะจะบอกขอบคุณท่านนายก
อา
โอ้
น่ารักมาก
สุดยอดเลยทีเดียวอ่ะฟัง
เออๆๆฟังหน่อยฟังหน่อยค่ะ
ฟังเสียงอีกทีหนึ่งไหมฮะ
หลังจากเราได้ดูข่าวนายกรัฐมนตรีเอ่ยปากชมมาโตได้รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ผมรู้สึก ภาคภูมิใจมากครับที่ นายกเอ่ยชื่อผมแล้วก็ชมเชยผมเป็นคนดีครับ ถ้าให้ผมขอแล้วก็ผมอยากจะขอ ขออยากให้มีหน่วยงาน มาช่วยผมด้วยครับ ที่จะให้ช่วยนี้ผมอยากจะให้ช่วย เรื่องที่อยู่อาศัยของผมนะครับ เพราะว่าผมไม่มีบ้านอยู่ครับ อยู่แบบอยู่บ้านเก่าๆ
น้าโต๊ดก็ให้กำลังใจถึงคนพิการนะครับหรือว่าผู้ที่ด้อยโอกาสนะครับบอกว่าอย่าท้อแท้เพราะว่าสังคมอยู่ได้เพราะมีหน่วยงานที่ช่วยเหลือแต่ว่าอาจจะยังเข้าไม่ถึงตัวคนพิการหรือด้อยโอกาสเท่านั้นเองนะครับก็
อืม
ให้กำลังใจกันนะครับ
มีเรื่องดีๆแบบนี้ยามเช้าทำให้ยิ้มได้นะคะ
One News ตรงไปตรงมา